สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับผม เมื่อนี้กลับมาพบมาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับนำสาระแนวทางตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเหมือนเดิมซึ่งมื้อนี้แอดกับภาพพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านน้องนัทนะครับเด็กสัมผัสผีครับพ่อพี่น้องครับ ซึ่งอ่าไทยบ้านซาลือแตกจนๆนะครับว่าน้องนัทเนี่ยให้เลขถูกมาแล้วหกงวดครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับซึ่งจริงเท็จซ้ำใดเมื่อนี้แอดสิพาพ่อพี่น้องไปสัมผัสฟังชัดๆจากปากน้องนัทแล้วก็คุณยายนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับน้องนัทกับคุณยายเตรียมพร้อมแล้วที่จะให้สัมภาษณ์ทางทีมงานนะครับเรื่องเล่าสิเป็นจังใดนั่นนะครับพ่อพี่น้องครับมาฟังชัดๆจากปากน้องนัทเด็กสัมผัสผีครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีล่ะ
อืม นี่บอกผู้บอกเลขถึกดูดู
จ้า
ถึกจังหวัดละครับผม
ถือว่าหางวดเหรอ
ห้างวด
หางวด
งวดต่อไปนี่คืองวดที่หก
งวดที่หกงวดที่หกงวด
โอ้
โอ
บ่เฮาไปอ้ยู่ไสมาเนาะบัดคือบ่ฮู้จักเนาะบัด เอ้า
เพิ่นบอกมาตั้งแต่งวดใดหางวดขึ้นหลัง
งวด งวดแรกๆนี่งวดอันบอกอัน ห้าศูนย์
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 เพิ่นเขียนบอกบอกฮือเพิ่นจังไหน
ถามแกด้วย อีหลาเรื่องมาจังได
ฮะ นี่แหละ
ผีน้อยบอก
ฮะ
ผีน้อยบอก
พี่น้อยบอก
ผีน้อยบอก
นี่น่ะ
มันบอกมาสิโลด
โอ้สร้างเป็นแต่ก็คนชิงลูกได้บาดนี่เนาะ
งวดวันหนึ่งหันนี่วันที่หนึ่งหันว่ามันบอก ตัวตัวไหนหั่น มันออกหนึ่งแปดสามบ่
เดี๋ยวได้อีหลาเด้อบาดนี่เด้อผีน้อยนี่มาจังไดอีหลา ผีผีน้อยมาจังไดมาบอกมาเข้าฝันบอกฮือจังได
มันมาแต่ไสก่อน
มันมาจากหน้า
มันมาแต่หน้า
โอ้
อืม
มันนั่นใส่เสียผ้าบ่
อืม
นั่นดิ
เอ้า
ผีน้อยบ่ใส่เสื้อผ้ามาแต่หน้าผีเด็กน้อยบ่ลูกหล่ะ
แม่น
อืม
มีพอไม่เมมาถามเนาะ
อัน เว้าเว้าเว้ากันได้เว้ากันโยนบ่กับผีผีน้อยน่ะ
ว้าว
ได้เว้ากันโยนบ่มันมาหายามใดบัดนี้ผีน้อยน่ะ
ยามแลง
ยามมื้อแลง งวดนี้มันมาไปลูก
มาแล้ว
มาแล้วมันก็มาบอกเลขคือเก่าบ่
แม่น
โอ
ผีผี
้
นั่นดิ
ผู้หญิงหรือผีผู้ชายลูก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับ
โอ้
โอ้มาสองบ่มาสองผีบ่
ผู้ชาย
มาสองคน
เป็นจั่งซั้นมันบอกยายกับยายก็บอกว่าซั่นว่า
โอ้
ฮอดมื้อมันบอกมันโหลดเงินเอิ้นเลขตัวนี้ก็ได้
จิแม่น บ่
โอ้บัดนี้มาแล้วว่าจังไดลูกหล่ะ
งวดบางหันก็บอกว่า มันบอกว่าในมื้อวานมื้อก่อน เออบอกมื้อวานนี่นะ
เมื่อวานวันศีลเนาะแม่
โอ้โหเขาบอกเมื่อวานนี่บ่อีหล่ะมาเมื่อวานถึงเมื่อก่อนผีน้อยมาบอกนะ
มื้อวาน
ไปยายก็สากมา
มาเมื่อวาน
วันศีลจ้ะ
ยามมื้อคืนมานอนเออบ่เออเออเออแม่นล่ะ
วันโกนเนาะวันโกน
มื้อวานนี้กินสาก
มามาสิมายังเหมือนคืนมายังมื้อแลง
ยามมื้อคืน
โอ
อ๋อ
้ มากับมาคุย
มันมากับไผล่ะพี่น่ะ
มากับผู้ใหญ่
มากับผู้ใหญ่พร้อม
บ่รู้จักชื่อมันว่าน่ะผู้ใหญ่แต่ว่ารู้รู้จักหน้าบ่รู้จักชื่อ มันว่าดิ
บ่
จัก
ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายลูกหล่ะ
อืม
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเฒ่าเราไปลูก
อืม
บ่
บ่ตัวเด้อเด็กน้อยซ้ำนี่
เออ
บ่ตัวเห็นจังไดเว้าสู่จังซั่นเด้อ
จังซี่ล่ะมันบอกกับยาย
มันบอกให้ตัวก็ตัวบ่เปลี่ยน
จักปีแล้วนี่ลูก
เอาอีหลี
ได้เออ
ได้ได้เรียนเจ็ดปีนี่ล่ะวันที่สิบแปดเต็มเจ็ดปี
เจ็ด
โอ
อืม
อ๋อหกปี้เจ็ด
แต่ก็เพิ่นว่างวันนี้เสียวจริงๆเลยเพิ่นว่า
บ่
วันที่สิบแปดสิมานี่
บ่
เพิ่นว่าวันเกิดของเพิ่นวันที่
วัน
อ๋
โอ้
สิบแปดเลขออกก่อนแม่นบ่
อ
โอ้ยให้ได้
จ้า
สิบแปดเอาเขียนไว้
ไว้
อ่า
แน่สิบแปด
วันเกิดวันที่สิบ
สวยมากเลยนี่
อ่า
แปดเนาะวันเกิดน้องเนาะ
สิบแปดวันเกิด
อ่าวันเกิดวันที่สิบแปด แล้วแล้วเพิ่นมาเพิ่นเว้าว่าจังไดบัดนี้ผีน้อยสองสองสองผีนี่
ผีน้อยเว้าอิหยังให้ฟังแหน่ล่ะ
มากับผู้ใหญ่มาเว้าว่าจังไดแน่อีหล่ะ
เอื้อยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อ
เย้ยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อ
อืมผีน่ะว่าน่ะ
อันนี้มันมันนี่เว้าไปโลด
โอ
เอื้อย
เฮาก็
้
น้องมาบอกเลขเราเด้อ
บ่ฮู้มันเนาะมันฝันมันมาแบบนั้น
อืม
จักเลขหยังมันก็บ่ฮู้เนาะว่าจังไดก็มาบอกเลขกัน
มันบอกมันมันมันบอกว่าตัวใดบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามว่าแม่นฝันให้แม่นอีหลีเห็นเป็นโตแล้วบ่ล่ะ
เห็นเห็นเห็นเฮาเห็นยางมาเลยบอกให้อีหล่านอนหลับฝันฝันพ่อบอกให้จังได
เออเป็นฝัน
ฝัน
ฝัน
นอนในความฝันตัวเนาะมานำกันตัว
โอ้
เกิดน้องวันที่สิบแปด
แล้วแล้วเพิ่นบอกตัวใดบัดนี้พี่น้อยมาบอกตัวใดลูก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด บอกตัวเดียวเท่านี้บ่
แม่น
อืม
ขอสามตัวก็บ่ได้บ่
อือ
นี่
บอกเก้าเจ็ด
โอ้งามเด้อเก้าเจ็ด
สุเทียมันเคยออกบนหรือออกล่าง
ออกลาง
โอ้
อื
มันเป็นเลขลาง
ม
บางหันก็เป็นเลขลางแปด
สู้เที่ยวพุ่นบ่
บ่
สามทุกเที่ยว
สู้เที่ยวที่เราให้บ่
ดาบสั่งได้เท่าละเจ็ดพันเจ็ดพันเราซื้อตัวเสียผู้อื่นเดินพอบัดนี้ เสียมันหน่อยๆได้แต่เสียวมัน ได้ทุนแต่น้ำมัน
อื
ทุกเที่ยว
ม
แล้วงวดนี้งวดแต่ว่าตัวนี่งวดนี้มาเล่นนำเพิ่นสิย่องมาเอาคิวเด้อหลาย
อืม อืม
บัดนี้งวดนี้เขาว่างไหนก่อนล่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าจั่งใดเขาบอกว่าไหนมาว่านั่น
เขาว่างไหนแน่เขามาใหญ่มาบอกเลยแหละเขาบอกว่างไหนแน่เว้ากันว่าจังไหนแน่
เอื้อยน้องมาบอกเลขแล้วเด้อติ
อือเว้าจั่งซี้ล่ะ
อืม
โอ้ ในความฝันน่ะ
อืม
ใหญ่ใหญ่ปานใดผีน้อยสองสองผีน่ะ
ซ้ำซ้ำใส่หนูน่ะ
คำเอิก
ฮะ
ซ้ำเอิก
สับเพียงเอิกเพียงเอิกอีหลานี่บ่
เอ้า
มามามาผีผู้หญิงกับผีผู้ชายผีน้อยน่ะแม่นบ่มากับผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
แม่น
โอ้มีผู้ใหญ่พามาผู้ผู้ใหญ่นี่แม่นผู้หญิงผู้ชายก่อน
ผู้ชายว่าซั่น
ใช่
ผู้ชาย
ยังบ่เฒ่า
บ่ทันเฒ่าพร้อมมันไผบาด
โอ
จักบ่รู้จัก
้แม่นผู้ใดน้อ
เพิ่นว่าไอ้เล็กกับมันบ่เกิดทันแม่นบ่
จุ อืม
เพิ่นว่าแม่ตู้พ่อตู้ก็เฒ่าแล้ว
เออ
มันบ่ได้ว่าผู้นี้คุ้นหน้าอยู่บ่รู้จักชื่อ
บ่แม่นไทบ้านเฮานี่บ่ล่ะผีหรือ
เคยเห็นจ้ะ มันไทบ้านเฮาบ่
เคยเห็นหน้าบ่ลูก
ไทบ้านอื่น
เคยแต่บ่รู้ชื่อ
นั่นดิว่าตอนจั่งซี้อะ
เคยเห็นหน้าแต่ว่าบ่รู้ชื่อก็แปลว่าคนในบ้านเฮานี่ล่ะเนาะผู้พามาบ่แม่นบ่
ยายถามก็สั่งอืม มันว่าผู้พามานั่นแหละ
แต่ว่าเด็กน้อยเคยเห็นหน้าบ่นี่ไอ้ผีน้อยๆนี่
เคย
เฮาบ่รู้จักมันเนาะเฮาบ่ฝันแกเนาะมีแต่มันฝันแต่
เอ้า
ลักษณะนี้นี่ที่แกเคยเห็นนี่อาจสิเคยเห็นตั้งแต่ภพภูมิก่อนหรือจังไดก็บ่จักที่แกจำได้
มันได้เนาะ จักแหล้ว
ว่าเฮาก็มาสันนิษฐานเบิ่งแล้วที่อาจสิบ่แม่นในบ้านเฮานี่ก็แม่นได้
มันนำมาตลอดเนาะ
เออ ว่าที่เคยเห็นในภพภูมิเมื่อเคยเห็นในฝันอยู่ตลอดจังซี่นะ
บาง สองสามปีที่หลังบอกมาตลอดบอกเลขมาตลอดเพิ่นก็ถือมา
บอก
อืม
ตลอด
อืม
ลางคนก็ว่าโอ้ยไปเสียมันนั่นบ่เด็กน้อย
เออก็ประสาเด็กน้อยก็สิว่าแล้วแต่มันสิเว้าไปหยังแต่ว่าบัดนี้มันใหญ่ขึ้นมามันก็ยังเว้าความเก่าอยู่นี่เนาะมาอุกอัง
ถามดูบัดนี้ ถามมันดูบัดนี้ถามมันดูว่าบ่ซื้อก็บ่งึดมันว่า
อา
บ่งึดบ่บ่เสียก็ตามบ่งึด
อืม
เพิ่นว่าน่ะ
อือมันว่า
อืม
เว้าจั่งซี้นัดทำบุญมันว่า
อืม
มึงดู
โอ้สร้างสรรหาคำมาเว้าเป็นแท้ล่ะหึ
สิสิถามมันดูสิบอกจักงวด
อีหล่าจะบอกจักงวดลูก
ไกล
ร้อยงวด
บุ
จักงวดเกาะ
อุ
้ย
จัก
้ย
ไกลงวด
งวดเกาะ บู๊คือให้หลายแท้
ร้อยงวด
สิให้ร้อยงวดพุ่นให้ไปเรื่อยๆบ่อีหล่ะ
ตอนนี้ห้างวดแล้วเนาะ
อ๋อ แม่นแล้วบัดนี้คักแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
สิไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
รถเพิ่นไปได้บ่น้อหั่นว่า
จังไหนคือสิฮู้ว่าบอกร้อยงวดลูกหล่ะ
ได้
สิให้ถึกไปเรื่อยๆบ่ลูก
ผู้ใดบอกหนูว่าสิให้ร้อยงวดนะลูก
พี่น้อย
ผีน้อย
ผีน้อยบอกว่าสิให้ร้อยงวด
เอาว่า ผีน้อย
โอ้ผีน้อยนี่
คือคักแถวบ้านนี่
อืม
เอ้ยขนจริง
มันกิ้งลูกติ
อืมมันที่โอ้
เออ
มันซื่อๆมันบ่ย้าน
บ่แม่นนี่เด็กน้อยส่ำนี่สิไปรู้จักเว้าเรื่องผีสางปานนั้นบ่เนาะแม่นบ่
เออ
บ่ได้
คันสิมาวิเคราะห์แล้ว
บ่ได้
เอาบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามเนี่ยโตคือฮู้ว่าเพิ่นเป็นผีเฮ้อล่ะ
มันแบบนั้นคือจังติ
อีหลาคือรู้ว่าเพิ่นเป็นผี
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว
โอ้มันตายแล้ว
เฮาบ่เคยเห็นเฮาบ่เคยรู้จักมันว่า
โอ้ยแม่นอีหลีน่ะมันตายแล้วมันได้เป็นผี
เออ อือ
เด็กน้อยทำไมบ่ตัวเลยเนาะแม่
ผู้เฮาบ่รู้จักเนาะเฮาก็จั่งซี้แหล้วฟังมันเว้าไปจั่งซี้แล้วมันก็บอกมาจั่งซี้ตลอด้
อืม โอ คันคันบัดนี้สมมุติว่าเลขออกแล้วจั่งสิจักมื้อบัดนี้ค่อยค่อยค่อยได้บอกเลขบอกเบอร์
รอคล้ายๆคนว่าวันที่สิ้นเดือนนี้บ่
หรือวันศีลวันพระไปจั่ง
จังรอ
เอาเอา
ซั้นบ่
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนปานใดล่ะคันเลขออกแล้วเพิ่นจังแม่อันผีหน่อยค่อยมาหาโตเฮามาซุมื้อบ่เฮาจังได
อืมบ่มาว่าใกล้ๆเลยสิออก
ผีผีน้อยมาดูบ่ลูก
บ่ค่อยมา
บ่ใครมาบัดยามสิมีเลขค่อยมาบอกตัวนี้เนาะบัดยามสิมาบอกเลขค่อยมาบอกบ่ลูก
ก็สิแม่นตั่ว นี่มันก็สิออกกะว่าเดี๋ยวสี่ห้ามื้อมื้อก่อนมันบอกไกลโพด
อืม
ผู้ใดก็ว่าโอ๊ยบ่เชื่อมัน
บอกเขาหลายๆมื้อพุ่นติ
อืมมันบอก
อืม
คันหาจ้อหลายก็ผู้หนึ่งก็ว่าซื้อบ่ทันเนาะ
อืม
กำ
แม่นก็ซื้อบ่ทันแม่นว่า
กำหนดบ่ได้เนาะแล้วแต่ผีน้อยสิมาบอกบ่ลูก
อืม มันก็ว่า คันคุ้มสิบ่บอกนะอีหลาได้เลขไปบ่รู้ยังบ่รู้มันสิเว้าว่าจั่งซี้โลด
ยังบ่มาเนาะ
บัดเรานี่เราบ่หา
ผีน้อยกับพี่น้อยสองโตพร้อมผีน้อยกับผู้หญิงกับผู้ชายบ่ล่ะ
ถามมันดูมีเสื้อผ้าใส่บ่ถามมันไปจั่งซั้นทีนะ
บุ้ยโตถามได้เด้อบัดนี้ว่าผีน้อยอยากนุ่งอยากได้เสียผ้าบ่เด้อบัดนี้เด้อ
มันสิว่าจั่งใด
บ่บ่
ผีเนาะ
บ่นุ่งเสื้อผ้าที่บอกผีน้อย
ถามมันไปหยัง
ผีน้อยบ่นุ่งเสื้อผ้าที่มาสองสองผีน่ะ
บ่บ่
บ่ผู้ใหญ่นุ่งบ่บัดนี้
มันบ่มีเสียง
ลง
ผู้ใหญ่นุ่ง
โอ้ผู้ใหญ่นุ่งอยู่เด็กน้อยบ่นุ่ง
แสดงว่าน้อยอยู่เนาะ
อืมน้อยอยู่
เพียงอึกมัน
น้อยตัวคันว่าเพียงเอิก
ว่าเพียงอึกผู้ใดถามมันก็ว่าแต่เพียงอึกมัน
เออเพียงเพียงเอิกอีหลานี่ จักขวบแล้วก่อนนี่น่ะ
มันได้เจ็ดปีนี่ล่ะ
โอ้เจ็ดปีนี่วันเกิดวันที่สิบแปดนี่ก็คือเต็มเจ็ดแม่นบ่
มัน มันคือเต็มเจ็ดปีวันที่สิบแปด
อื ม
อืม
แต่ร้อยว่าบัดนี้มื้อเช้าบอกเลยว่าบ่ทำบุญไปเรื่อยๆมันว่า
โอ
โอ
สิปล่อยไปเรื่อยๆ
้
้ก็ยังว่าร้อยงวดเนาะเพิ่นว่า
มันว่านี่
อืม
บ่แม่นถือมันน้อยๆนี่คนน่ะ
ข้อยได้คอนเทนต์แล้วบัดนี้เด็กสัมผัสผี จะบอกร้อยงวดว่าซั่นเนาะ
ถูกมาแล้วห้างวดบ่ลูก
อืม
ดาบสังแหละได้ทั้งหมด
ชื่อชื่อชื่อน้องหยังก่อข้อยก็ลืมถาม
ต้องนัด
นัด
น้องนัท
อืม
เอาข้อยคือพ่อแต่นัทเต็ม
มื้อได้ดิ
เออไปไปหาสัมผัสยานาคีทั้งพุ่นก็
เอา ย่านี่เอิ้นลูกกระแปะมาหลุดไหม
เออ
บ่
สุเทียบว่าคือว่ามันคือในใจมาว่ามาเว้าว่ามันเพิ่นมาเว้านี่
เขาว่าบ่เว้านำคนว่าซั่น
มันบ่เข้ามาคนที่นี่
บ่โอ้
อืม
คนแปลกหน้า
จังว่าอยากบอกบุญ เอฟ ซี ตัวซั่น
ก็สิ
เออ
ปกติสิบ่เว้านำคน
แม่นตัว บ่มันบ่ค่อยว่าผู้ใดดิแต่ว่ายายเพ็ญว่าแกผีผีนตัว
โอ้
เออก็จัง
เออ
เพิ่นอยากฟังนำ
ว่าโอ้ยมันสิเว้า
เรา
ถามก็บ่บอก
นำมึงบ่ละของว่าซั่นแล้วว่า
บ่มันบ่บอกคน
อืม
คันมือสิบอก
เอามาพี่เด้อสิสอให้แล้วว่า
คันมือสิบอกนี่ขี้ย่านเลขเด้อตัวนั้นตัวนี้มันสิบอกปล่อยโลด
เมื่อสิบอกน่ะ
มันสิบอกคนน่ะเลขได้เลขมาน่ะ
ขี่จักรยานไปบอกคนเลย
บอกขึ้นตามบ้านนี่
บอกบุญไปเรื่อยๆโอ้
มันวันทำบุญนั่น ก็แปลกกว่าดีเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่นอนนำมันขึ้นเป็นได้ลูกหัวมันเป็นได้คนผู้นี้
แปลกตัว อืม
มันคือเป็นตาย้านแต่ว่ามันตาย้านมันบ่ย้าน
เอ้าย่านลานบ่วัน
มื้อวานนี่พระบิดากษัตริย์เอาเบิ่งดูคันแม่นหมู่เดียวกันเนาะหามดูบ่เห็นมีซั่น
อืม
พาไปน้องตวนบ้านน้องตวนบ้านป่าเห็นบ่หม้องผีอะไร
อืมอืมอืม
โอ้ยมีแต่ผีเลยมันว่า
บ่เนี่ย
อืม
อืม
ผีบ่ใส่เสื้อผ้าก็มีซั่น
นี่บ่
อืม
เอ้า
พอดีซั่น พี่น้องดาบทัดยังตุทัดถาม ลูกเคยตูอันแวงน่ะ
อืม
ผู้ใดเห็นคนนางนางไหมบ่เห็นหั่น
เอ้า
เห็นแบบใดบ่มีผ้าใส่หั่น
อืม
เพิ่นรู้เลยเพิ่นอยู่กับหันบ่
อืม
เออ
พอตูแวงแล้วอยู่กับหันเลยว่าผีหน้าเพิ่น
อืม
อืม
บักนั้นมันบ่มีเสื้อผ้าเลยมันว่าใส่เกิบบ่มีเสื้อผ้า
อืม
อ๋อ
ผีผู้นั้นน่ะ
บ่
เกือบใส่มาแต่ว่าเสื้อผ้าบ่มี
อืมแม่น
อืม
เพิ่นเงินคือกันมันก็เห็นหั่น
อืม
เพิ่นเงินอยู่หั่น
สัมผัสสัมผัสเด็กเด็กน้อยบ่คือสัมผัสหมู่เฮาเดะเนาะ
อยู่เบื้องต้น
เอ่อก็แต่ละคนก็สัมผัสบ่คือกันคือว่าล่ะแต่ว่า
อืม
เพิ่นคือฉลาดเว้าเพิ่นคือรู้จักเว้าซั่นนี่เนาะ
เพิ่นก็เว้าเป็นสิล่ะเว้าเว้าเว้าคือผู้ใหญ่เฮาเว้านั่นไปนี่
อืม อืม
เฮาไปถามแล้วเว้ามาเลยคันมันสิบอกคนน่ะ
อืม
คันว่าบอกมึงจังมาเรียกก็ได้นัดเซ้ย
งวดนี้มั่นใจหลายปานใดอีหล่ะน้องนัทมั่นใจหลายปานใดงวดนี้
ได้เต็มร้อย
ร้อยเต็มร้อย
ร้อยเต็มร้อยเลย
ว่ามันหยังเนาะบาดนี้
อืม
ร้อยเต็มร้อยซั่นนี่
มันใจ
เอา
อืม
ร้อยเปอร์
ซะวันเกิดเลยบ่
ตัวตัวเก้าเจ็ดนี่บ่ลูก ผีบอกว่ามั่นใจเต็มร้อยเลยบ่ผีให้น้องนัทมั่นใจ
ผีคือน้องนัดอ่อนใจน่ะ
นับ
โอ
นัดน้อง้นัด
ตัวนัทมั่นใจอ่าผู้ผีก็เป็นหน้าที่มาบอกมาบอกซื่อๆอืม
อืม
ร้อยเต็มร้อยว่าซั่นเอ้าบัดนี้ก็ถือว่า
อืม
ได้แนวทางแล้วตัวบัดนี้จักสิถามอิหยังแกก็บ่เว้าหลายเนาะแต่ว่าเว้าคำใดแกก็ถามคำนั้นอยู่
อืม แม่น แก้วคนบ่มักเว้าว่า
อืม
อยู่
ถือสตาจังไดบุ่นนี่จังว่า
ให้ตัวเว้านำอยู่
เว้ยถ้า
ว่าเออเว้าบ่น้อ
ถ้ามันออกตัวนี้อีหลาได้เค้กแล้วเอาอยากได้เค้กรูปหยังลูก
โรชา
เจ้าชาย
โรซา
เอลซ่าเค้กเอลซ่า
อ๋อเอลซ่า
แม่รู้จัก
อืม
โอ้อยากได้เอ
ฮอดจั่งซั้น
อ๋อเค้กเอ
ลซ่
อืม
ลซ่
า
อืมอืม
า บอกตัวเดียวเนาะ
อืมวันที่สิบแปดที่หลังเลขออกตัวนี้
อันเลขออกแล้วก็วันเกิดเพิ่นเลยน่ะ
แม่นเลข เลขออกแล้วกับวันเกิดเพิ่นเลย
โอ้แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อวันเกิดนี่วันเกิดวันที่สิบแปดเนี่ยอย่าลืมเด้อแต่ว่าน้อง
วันเกิดน้องนี่ เนาะ
จังไหนคือสิว่าวันที่สิบแปดสิเอาให้จังผู้ใดเป็นผู้ว่าลูกหล่ะ
ก็ให้ตน
มันว่าเลขออกแล้ววันที่สิบหกกันบ่วันที่อันนี้มันก็จะเอาจากมันตัว
อืม
อ๋อ เว้า
ฮอดวันเกิดเพิ่นเนาะ
คือว่าสิเอาให้ดังเลยคือว่าซั่นหรือว่าไหนก่อน
อืม เพิ่นว่าซั่นตัว
เว้าคือผู้ใหญ่เนาะ
งวดนี้สิดังเลยอันใส่วันเกิดนัดเลย
บ่โอ้
อืม
โอ้ตอนนี้ก็ดังแล้วนี่หลานดอกหาหกงวดแล้วเนาะ
อืม
อืม
ต่อๆกันมานี่
แล้วเขาได้ผู้นุ่มเขาถือเขาได้อันนี้หยังให้บ่
บ่ทันมี
บ่ได้ซื้อขนมข้าวต้มมาให้กินแน่
ให้ผู้ละยี่สิบบาท
โอ้เออน่ะดีแล้วล่ะได้ตั้ง
อืมอืม
แต่ว่าก็ดีเพราะว่าบ่ทันเป็นหยังอะนะเพราะ
เก้าบาทดีแล้ว
เออ
ว่าคันบ่นี่มันก็ซุ่มมัน
เออ
มันปวดหัวเจ็บท้องบ่เซา
เออ
อาการของมัน
อืม
คันเลขออกแล้วมีแต่น้อมันสิว่าจั่งซี้มาเลย
เออ
อืม
เป็นคือว่ามิด ดาบสั่งก็บ่ให้เงินเพิ่นขอเวลาว่าให้งวดหน้าก่อนเอาเด้อหลานนะ
เออ
อืม
เออ
ค่อยซื้อนมมาให้
โอ
งวดนั้นก็ว่าบ่ให้แม่นบ่
้
อืม
อืม
วันเกิดเด้อสิให้
อืม
อืม
โอ้ลูกน้องคือเป็นซั่นเนาะ
อื
เออ
เอิ้นเพิ่น
บ่
เออ
เอิ้นเพิ่นแหม
ม
บ่
โอ้ยคือว่าจั่งซั้นดอกเพิ่นเป็น
เออ
เว้าน่ะเว้าหน้าตาบ่ยิ้มให้เลยน้อง
นายดอกก็ตามมาซั่นเว้าจั่งซี้แหล้วเว้าหน้าซื่อๆจั่งซี้แหละ
เออ ลูกน้องก็เปลี่ยนจีเนาะติ
เออคือเป็นสิคือตัวแท้เนาะ
โอ
อะไรนี่ล่ะจะได้เค้กเอลซ่าบัดนี้ล่ะ
บัดนี้ผู้ผู้ยายได้ว่าเรื่องงวดหน้าบ่ต้องทำบุญต้องให้เด้อให้คือเก่าเพิ่นมาถามนั่น
อืม
ต้องว่าทำบุญเนาะจ้ะ
อืม
เพิ่นว่า ได้เลขก็ขี้ย่างๆมาหาคนนี้บัดนี้พอสั่งซื้อเลขเด้อได้มาอีกแล้ว
อืม อืม
พี่น้อยบอกแล้ว <laughs>
อืม
คนบ่เชื่อจังซี่ล่ะแต่ว่า
ดังอย่าง
อืม
ออกมาเป็นของมันนั่น
บ่
อืม
เพิ่นเพิ่นก็เน็ตใส่เน็ตใส่ล้นแล้ว
คุณคุณแม่ถือน้ำน้องบ่นี่
อืม
ถูกอยู่ถูกสองงวดเพราะบ่ใครเล่นเลข
ค่ะ อืมถือสองงวด ค่ะ
บ่ใครสนใจเนาะมันบอกกับหัวคนจังซี่ล่ะ
โอ้ ครับผม
อ๋อ
บ่ค่อยมักเลข
บ่ดอกมาแม่นอีหลีหินี่
แม่นตัว
โอ้
แม่มันถือคุงวดอยู่
บ่ฮะเอาจั่งซั้นตัวบัดนี้เนาะเดี๋ยวจั่งใดกัน ปกติเขาเรียนไปแล้วนี่
เข้าปหนึ่งแล้วนี่
โอ้เขาอยู่ปหนึ่ง
เขียนชื่อเป็นเขียนหยังเป็นทุกอย่างแล้วนี่
โอ
ตั้วบ่ได้นี่
คันว่าคันเว้าเพื่อนว่านั่นนี่ก็บ่น่า
<laughs> มันปองอยู่
แกสิมีจินตนาการไปปานนั้นมันบ่แม่นเนาะแกต้องรู้ต้องเห็นแกต้องอิหยังจักอย่าง
ตั้งรู้มาจังซั่นเลยไม่ได้บอก
อืม
แล้วเขาก็บ่สอบว่าซักว่าเลขมาจังซั่นสิบ่บ่สอบเลย
อืม คันว่าแกสิเว้าเล่นไปนะว่าบ่ก็บ่น่าสิมีจินตนาการปานนั้น
แล้วแต่มัน ไปโลด แต่ว่าเลขออกแล้วบ่เกิน
บ่แล้วอยู่ซื่อตัวเด็กน้อยส่ำ
อืม
บ่เกินห้ามื้อหกมื้อมันสิบอกมาโลดฮอดวันกาวันที่สิบถึงสิบเอ็ดถึงสิบสอง
นี้เนาะ
อืม
มั่วเลขสิออก
อืม
อืม
ได้เลขก็ได้ย้ายโลด
อืม
โอ้ยตัวได้ถอนดอกแม่นของมันออกมา
ครับผม
หมู่เขาเจ้าก็ซื้อทุกคนเนาะ
อืม
เลขคู่ใดเลขอีนัดเพิ่นว่าเขาอีบ้านมันถือทุก
อืม
แต่บ้านเฮาก็สิซื้อยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทนี่แหละเนาะ
งวดเนาะ เออเท่านั้นเขาบ่ซื้อหลายถือเท่านั้น
ครับผม
อืม
ถือสี่คู่คนอะไรก็ได้
เอาให้ชัดเจนเนาะ
ก็ตาม
ได้แล้วตัวเลขก็ได้ เอาฟังคำเว้าครับจากจากน้องนัดแล้วจากคุณยายแล้วนะครับมีความคิดเห็นจังไดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับพ่อพี่น้องครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่าพินิจพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุน ชอบกระจัดคัดกับพานทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมจังใดก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้ำเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ในส่วนของตัวเลขน้องนัทนะครับคลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันไหมครับโชคดีมิใช่สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ